สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับใน FreM CHannel นะครับวันนี้ก็จะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า อะไรนะ World in a jar PE หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องออกไปดู5 นาที ไม่เงียบแบบนี้ครับโอ้ World in a jar PE นะครับเอาไปเลย นะครับไม่ต้อง ทำอะไรมากครับอันนี้นะผมจะไม่ใช้นะ จะเรามาเอาชีวิตรอดกันเฉยๆนะ ตัดไม้ อย่าโผล่มานะ เดี๋ยวดิเรามาคราฟก่อน ค้างเลย ตัวหนึ่งครับค้าง ก็ต้องออกครับ ค้างนี้ได้นำใจเลยนะมึง โอเคครับเดี๋ยวเข้า5 นาที มันค้างว่ะ โอ้โหมาจังอะนะ มาแล้วครับตอนนี้ แล้วก็เราก็เลื่อนอะไรวะ นะเข้าไปเลย แล้วก็ เอานี่มา เดี๋ยว ขวานด้วย อะไรวะค้างจริงเบย มันกระตุกว่ะ ถ้า แล็กหรือฉันใดนี่ก็คอมเมนต์ได้นะ ไหน โอ้ เอ้ยเดี๋ยวค้าง อะไรเนี่ยมันกระตุกจริงๆหรือว่าสัตว์มันเยอะเกินไปวะ นี่ แม่ ต้องการฟอร์เรนครับโคโล ว่าไหมครับไอ้ข้างล่างนี่ไง เจอแล้ว ทำไมแม่งแหลกคลิปหาย สาเหตุของการแหลกครับ เราจะขึ้นมาจัดการมันดีไหม ทิ้งไว้เลยแล้วกันนะ แหลกคลิปหายเลย ทำผมนี่แหลกเลย โอ้ยจัดการเลยดีกันนี่ จัดการเลยดีกว่า นี่เราช้าแล้ว โอ้ยไม้จะหมดอยู่แล้ว มันไม่ลงมาสักที อ่าฮะ เหมือนกัน นะครับ ผมก็ทำการ ไอ้สัส ลงไปกันดีกว่า นี่มันออกมาได้ปะ นี่ก็เป็นของ ออกไม่ครับ เย้ได้ของ นะครับอีกอย่างก็คือที่เราต้องการ ไดมอนด์ มันจันใดก็เจอของคุณ เหล็กมันยังไม่หาไม่เจอเลย ไดมอนด์ อะไรครับมีแต่ ไดมอนด์ครับเหล็กไม่มีครับ ในพาร์ทนี้น่าจะคงมีเพียงแค่นี้แล้วมั้ง นะ เดี๋ยวบอกไปก่อนเดี๋ยวค่อยจบเนาะ มีตรงนี้บ่ ก็แบบนี้ดีกว่า สำหรับวันนี้นี่ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ มีอะไรก็ ขอได้นะครับ ก็ สิ่งที่ อย่าลืมก็คือ เมื่อดูจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกดแชร์แล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยแล้วกันนะ มันค้างอีกแล้วเนี่ย ค้างทุกคนจริงๆนะก็สำหรับวันนี้มันก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย เย้